วันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ได้ดำเนินการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ การให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการจำนวน หก แห่ง การประชาสัมพันธ์ข้างต้น มีประธานกรรมการ รองประธาน ผู้จัดการ เลขานุการ และเจ้าหน้าที่สหกรณ์ จากทั้ง หก สหกรณ์เข้าร่วมรับฟัง ซึ่งได้ให้ความสนใจสอบถามข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับโครงการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เพื่อเป็นตัวเลือกประกอบการตัดสินใจสำหรับการกู้ยืมในอนาคต และได้รับเกียรติจากสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าวหงส์ทองจำกัด และสหกรณ์ออมทรัพย์ธุรกิจก๊าซปตทจำกัด ในการให้คำปรึกษาและให้ความรู้เพิ่มเติมแก่สหกรณ์ออมทรัพย์ทั้ง หก แห่ง พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ข้อเสนอแนะในการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงาน ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน